สวัสดีครับ อยู่กับช่าง Ad B&T นะฮะ ในคลิปนี้มา ติดตามชมรถ เสี่ยอาร์มหนองโพหน่อยครับ เนี่ยฮะ อันนี้เข้าอู่มาวันไหนพี่ อันนี้เข้าอู่มาวันไหน
2 วันที่แล้ว
2 วันที่แล้ว นี่ฮะก็ เริ่มแล้ว นะ อันนี้เขาต่อกระบะสเปคไหนพี่ กระบะแบบไหนครับ
ตรงเดิมน่ะ
ตรงเดิมกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ครับ
กว้าง2 เมตร 38 สูง2
ยาว
เมตร
2 เมตร
ยาวมัน6 เมตร 8อะ
อ๋อ นี่ครับวันนั้นที่เราไปดูมาล่าสุดคือ วันที่ยังอยู่ที่ อู่ช่างกุ้งนะครับ ซึ่งวันนั้นยังแปลงไม่เสร็จเนาะ วันนั้นนี่ก็กำลังเก็บงานอยู่วันนี้ก็เสร็จแล้วครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวรอขึ้น กระดูกละ อันนี้ช่างก็กำลังวัดระยะอยู่ นะวัดเพื่อจะขึ้นกระดูก ช่วงยาว6 เมตร 8เนี่ยฮะ นี่ครับก็หลังจากรถเสร็จสมบูรณ์ก็มาดูกันรอบทุกคน นี่ครับเครื่อง Hino J08E 240แรงม้า เกียร์ด้วยนะฮะอันนี้ก็เครื่องกับเกียร์เนี่ยมาเป็นของรุ่น Victor นะ จะเป็นของ Hino Victor FG8J 240นะ ก็จะเป็น6ล้อใหญ่บ้านเรานะครับรถห้างบ้านเรานี่แหละ เครื่องร้อนเลยนี่หว่าเพิ่งขยับเข้ามาเนี่ยฮะ J08E หรือ J08E นะ เกียร์ Victor ครับ เกียร์ตัวนี้นี่ เกียร์6ออกนี่อัตราทดน้อยนะ ไหลดีเลยขนาด10ล้อยังวิ่งแบบวิ่งปลิวอ่ะแล้วคิดดูครับ ถ้าเกิด เนี่ยมาอยู่ใน8ล้อเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะ โอ้โห ท้ายพายุแน่นอนทุกคน หัวนี่ดีดขึ้น2นิ้วนะครับยกขึ้น2นิ้ว เพื่อให้เอาเครื่องมุดเข้าไปได้เนี่ยถ้าเกิดมองกันเผินอย่างเงี้ยเราก็นึกว่าเป็นเครื่อง5สูบถูกไหม แต่ที่ไหนได้มันเป็นเครื่อง J08E 6สูบโอ้โหช่างกุ้งนี่โอ้โหแปลงสุดยอดมากครับสุดยอดเลย สุดยอดของงานแปลง ช่างมีปวดหัวงานเนี้ย เนี่ยครับดูครับ มาดูกันรอบครับผมอย่างที่ช่างกุ้งบอกไว้รอบแล้วนะฮะคือเขากดหม้อน้ำหน้าลงกดหม้อน้ำลงเพื่อให้มันยัดเข้าไปข้างหน้าได้นะฮะ เนี่ยครับ เขากดมาน้ำลงเว้ยแล้วก็รู้สึกว่าย้ายพัดลมลงด้วยนะครับ ซึ่งปกตินี่มันจะไม่ใช่แนวนี้นะ อารมณ์คล้ายๆคนใหญ่เลยครับ พวกแบบพวกซีรีส์7อย่างเงี้ย หม้อน้ำต่ำๆหม้อน้ำก็จะต่ำๆหน่อยนะ สุดจริงสุดจริงคันนี้ หม้อน้ำมีเนียม ยกหัวขึ้น2 นิ้วนะครับ โอ้โห สุดยอดงานแปลงเลยช่างกุ้งช่างกุ้งสุดยอดมาก ช่างกุ้งบางแพนะครับเนี่ยฮะ ยกขึ้น ประมาณนี้เลย เดี๋ยวดูฝั่งคนขับครับผม ฝั่งคนขับก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น พวงมาลัยแล้วก็หน้าปัดนะครับ พวงมาลัยโดมิเนเตอร์ตัวใหม่นะครับ ขออนุญาตเปิดเลนส์วายแป๊บ เนี่ยฟังเสียง อันนี้เสียงเปิดประตูนะ เสียงญี่ปุ่นเลย ประตูนอกนะฮะ อันนี้เป็นประตูนอกจากญี่ปุ่น นะ เป็นประตู โฉบนี้แหละครับ แต่เป็นของนอกของนำเข้า เห็นไหม ไทยญี่ปุ่นครับ คัสซีคันนี้คือ FC9J ครับผม ช่วงล่างก็ อีกรอบนะพูดไกลรอบก็ จะเป็นคานไทยญี่ปุ่นนะครับแปดน็อตตรงรุ่นเลย เบรก น้ำนะครับ เบรกน้ำเบรกน้ำนี่ ยิงงานหลังนี่ก็แท้เลยครับผมเนี่ยแท้ญี่ปุ่นเลยเขาล็อกลมนะ นี่ฮะ อุปกรณ์แล้ว ระบบล็อกลมนะครับ เบรกมือลมนะ ช่วงล่างนี่ก็เซ็ตพร้อมซิ่งเลยนะ โช้คพร้อมกันโคลงครับ สเปครถไทยรัฐครับสเปคไทยรัฐเลยนะ นี่ คันหน้าสองคันหน้านะฮะก็มีกันโคลงนะอันนี้คันเสริม แล้วก็อันนี้ไม่แหนบบาง3 แผ่น มาคันหน้าสุด มีกันโคลงเหมือนกันฮะนี่เลย นี่หูหม้อน้ำเขากดเตี้ยนะหม้อน้ำเขาเนี่ย อ๋ออยู่ได้ <laughs> ผมครับ อันนี้คือ แผนกขึ้นกระดูกนะฮะ หนักไหมครับ พอได้อยู่นะ โอ้ นี่ครับนี่คือเครื่องเขา โอ้สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห นี่ครับเครื่องไทยนะ เนี่ย เครื่องไทย เนี่ยเขาย้ายพัดลมลงเนี่ย ช่างกุ้งนะครับ ช่างกุ้งจัดให้ช่างกุ้งบางแพนะต้องยกเครดิตให้ช่างกุ้งเลยนะ ช่างกุ้งเขาแปลงได้แบบสุดยอดมากทุกคน ยกหัวหนีขึ้นย้ายพัดหม้อน้ำลงแล้วก็ดันหัวเข้าไป คือพี่อาร์มเนี่ยเขาแบบอยากได้ยังไงอะ ไม่อยากให้เครื่องโผล่มากไง ถ้าโผล่มากบางทีอย่างว่ามันแบบต้องผ่ากระบะอีกนะอะไรอีก ต้องเว้ากระบะเพื่อเว้น ไอตัวนี้อีก โหสุดยอดมาก หมกเลยนี่นะ ใครเห็นก็คิดว่า5สูบกันบ้างอะบอกเลย ผมเองคิดว่า5สูบอะเพราะมันออกมาน้อยมากทุกคน เนี่ยดูครับ อันนี้จะเป็นท่อเข้า ท่อ ID ที่ว่าเข้าเทอร์โบเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของวิกเตอร์นะวิกเตอร์ก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ อยากตัดเครื่องอ่ะ อันนี้ตัดเครื่องได้อยู่ปะ พี่ อันนี้ยังตัดเครื่องได้อยู่ปะ ได้อยู่เนาะโอเคผมนึกว่าถอดแบตออกแล้ว มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ฟังเสียงเครื่องหวานๆหน่อย เดี๋ยวต้องเขย่า เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ ตัดเครื่องกันหน่อย โอ้ โหนี่มันเสียงวิกเตอร์ชัดๆเลยนะ ฟังเสียงครับ โอ้โห นี่มันวิกเตอร์นี่หว่าเลย ลองปิดตานะ ทุกคนฟังแล้วปิดตานะ ปิดตาแล้วฟัง เฮ้ยนี่มันเสียงวิกเตอร์ชัดเนี่ย เอาจริง นะ โอ้โหไม่สุดว่ะ เฮ้ย อารมณ์มันได้จริงๆนะ เฮ้ยชอบจริง อารมณ์มันได้เฮ้ย พิยุทธว่าคันนี้นี่คันเร่งไวมากครับ เพราะว่าแตะนี่ปึ๊ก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 เลยเดี๋ยวรอพี่แป๊บ เนี่ย แป๊บ เบอร์ โอ้ อันนี้ ยังเป็นสองหัวยิงอยู่นะครับ สองหัวยิงอยู่อันนี้ เครื่องวิกเตอร์เกียร์วิกเตอร์นะ โหสุดยอดจริง โอเคประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตดับเครื่อง โหสุดยอดเลยพี่อาร์ม สุดยอดมาก ถูกใจจัดๆ ผมนี่ KFC พี่อาร์มหนองโพเลยครับ โหอย่างชอบอ่ะ ชอบจริงถูกใจจัดๆเลยคันนี้ เนี่ยฮะอันนี้ช่างก็ กำลังเตรียมจะขึ้นกระดูก ตรงเนี้ย แถวเนี้ยจะเป็นแผนกที่ว่าขึ้นกระดูกนะครับ ถามว่ากระดูกคืออะไรเผื่อบางคนไม่รู้จักนี่ครับคือกระดูก นี่ โครงกระบะนี่แหละ โครงสร้างกระบะนะครับ ตรงพื้นด้านล่าง ซึ่งแบบพวกภาษารถดินแบบ โออื่นอ่ะเขาเรียกว่ากระดูกนะครับ กระดูกพื้นกระบะ ไม่รู้ว่าบางคนเขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน เนี่ยฮะ อันนี้เชื่อมแต้มไว้ก่อนครับ เชื่อมแต้มขึ้นโครงไว้ก่อนเดี๋ยวเชื่อมหนักอีกทีอันนี้เชื่อมแต้มอันนี้แล้วก็อันนี้ก็เชื่อมเต็มละ เชื่อมหนักเลยนี่ เชื่อม แน่นเลยอ่ะ อันนี้ก็เก็บรายละเอียด อันนี้สร้างงานอันนี้ก็เก็บรายละเอียด ก็เนี่ยฮะ ตั้งแต่เป็นโครง นะตั้งแต่เป็นโครงก็สีอย่างเงี้ยแล้วก็ มาเป็นอย่างเงี้ย โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็รอติดตามชมคันนี้ได้เลย ไม่เกินกี่วัน น่าจะไม่เกิน ประมาณ13วันนะครับ3วันก็ประมาณ ไม่น่าข้าม2อาทิตย์เท่าไหร่นะ คิดว่าไม่น่าข้าม2อาทิตย์นะครับ ในการ ขึ้น กระบะ นะ คือกระบะทำสีเสร็จสมบูรณ์ไม่น่าจะข้าม2อาทิตย์ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป อัปเดตความคืบหน้าของรถพี่อาร์มหนองโพนะ ก็ติดตามชมไปเลยนะครับกด Subscribe รอเลยนะ โอเคทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ